ผิวกายแห้งจนเป็นเกล็ดใช่ไหมคะ ก็คือคิดว่าผิวกายแห้งจนเหมือนเป็นสะเก็ดใช่ไหมคะ แล้วก็กังวลมากเนาะ จะทำยังไง ก็ถ้าคุณเป็นคนผิวกายแห้งเนี่ย แนะนำว่าอันดับหนึ่งกลับมาดูตัวเองก่อน สาเหตุมันเกิดจากที่เราอาบน้ำอุ่นหรือเปล่านะ บางคนติดอาบน้ำร้อน อันที่สองดื่มน้ำเพียงพอหรือเปล่าเนาะ 1.65 ลิตร เพราะฉะนั้นเนี่ย เราดื่มน้ำพอจริงหรือเปล่า ยิ่งถ้าคุณเป็นคนออกกำลังกายทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องทานมากกว่านี้อีกนะ เพราะฉะนั้นน่ะดื่มน้ำพอหรือเปล่า บางท่านอย่างคุณยายปัจจะมีปัญหาเรื่องดื่มน้ำเพราะไม่อยากจะเข้าห้องน้ำเยอะนะคะ เขาก็จะดื่มน้ำน้อยนะ อันดับที่3ก็คือ ทาบำรุงผิวกายบ้างหรือเปล่า เพราะว่าหลายคนอาจจะละเลยการบำรุงผิวกายเนาะ บำรุงหน้าแล้วอย่าลืมบำรุงผิวกาย ถ้าแห้งแต่สะเก็ดเลยลูกปัดจะแนะนำเป็น body oil ตัวนี้เนาะ ทาแล้วเนี่ย ด้วยความที่มันมีน้ำมันมะกอก น้ำมันอาร์กัน แล้วก็ sweet almond นะคะ แล้วก็นี่เป็น 95% ออร์แกนิก เด็กใช้ได้นะคะ เด็กทารกอะไร แต่3ตัวนี้แนะนำว่า ทาได้เช้าเย็นสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งตกสะเก็ดเนาะ แล้วก็แนะนำว่าไม่อาบน้ำอุ่นนะ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ แล้วก็ทาบำรุงให้เพียงพอหมั่นทาบำรุงเนาะ ถ้าคุณไม่ชอบดื่มน้ำนะ ก็หาผลไม้ที่มีน้ำนะคะ ที่อย่างเช่นแตงโมชมพู่อะไรอย่างเงี้ย ทานบ่อยๆเนาะ เพราะว่า ก็จะได้น้ำแล้วก็ได้พวกวิตามินจากเจ้าตัวผลไม้ด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นขาดสารอาหารเนาะ อย่างบางคนที่ทานพวก อาหารชีวจิตอย่างเงี้ยค่ะ เพราะกรดไขมัน บางตัวนะคะที่จำเป็นนะคะ <coughs> สำหรับร่างกายเราอะนะคะ มันก็จะขาดหายไปนะ คุณอาจจะต้องทานวิตามินเสริมด้วย แล้วก็พอเราทาน อาหารแบบมังสวิรัติอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านผิวแห้งเพราะว่าเราอาจจะทานมังสวิรัติด้วย ก็จะต้องบำรุงเพิ่มขึ้นนะคะ หรือมาเพราะว่าอาหารมังสวิรัติบางตัวเนี่ย เราไม่บางคนคือแบบไม่ทานออยเลย ไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่มีน้ำมันเลยอย่างเงี้ย มันก็จะดูดซึมวิตามินอย่างวิตามิน A อย่างเงี้ย ไม่ค่อยดี แล้ววิตามิน A อ่ะก็มีผลกับผิวแห้งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณนี้นะคะ